สวัสดีครับท่านเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้ครับ1 กุมภาพันธ์ 2562 ครับเรามาดูตาทิพย์ครับจำได้ไหมครับดาตาทิพย์ทำสถิติ5งวดซ้อนครับนะครับ ถูก5งวดซ้อนกับ DTV Channel มาแล้วครับ แล้วงวดนี้ครับเด่นล่างครับ ถูก8งวดติดครับ แต่เพิ่งมาอยู่กับเรางวดแรกลองดูครับว่าจะอยู่กับเราได้กี่งวดอยู่ไปเรื่อยๆนะครับหวังว่าอย่างนั้นคงจะแม่นนะครับ เรามาดูสถิติพร้อมกับผลการออกสลาก ผลลัพธ์นะครับในการคำนวณสัก6งวดพอนะครับแต่สถิติเขามัน8งวด วิธีการคำนวณครับเราใช้หลักหน่วยล่างเลข8หน่วย3ตัวท้าย3ตัวหน้าครั้งที่2คือเลข6หลักหน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2เลข6หลักร้อยกับหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1คือ5กับ9ผลรวมคือ28ครับไปบวก5คงที่เป็น33ครับเอาแค่หลักหน่วยคือเลข3เด่น2ตัวครับเด่น2ตัวนะครับ28บวก8เป็น36เอาเป็นเลข6มาดูครับว่า3กับ6จะมีเข้ามาเด่นล่างหรือเปล่า ผลการออกสลากครับงวดต่อมาเลขล่าง2ตัวเลยครับออก16เป็นเลข6ครับเข้ามาตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องครับ นี่คือเด่นล่างเราครับ งวดต่อไปเลยครับเราจะได้เป็นเลข6หน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2คือเลข1ร้อยกับหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1ก็คือเลข0กับเลข1ผลรวมคือเลข8ครับบวก5คงที่13ได้เลข3บวก8คงที่16ได้เลข6 3กับ6ออกอะไรครับ2ตัวล่าง6 7เลข6ครับเหมือนเดิมครับเข้ามาตำแหน่ง10ล่าง มาต่อเนื่องครับต่อมาเราจะเป็นเลข7บวก7เป็น14ครับบวก9เป็น23บวก8เป็น31บวก5คงที่เป็น36ได้เลข6บวก8คงที่เป็น39ได้เลข9 6กับ9ออกอะไรครับ2ตัวล่าง6 2เป็นเลข6ครับทีนี้เข้ามา10ล่างถูกต้องครับ เด่นล่างยังคงเด่นได้ดีครับยังไม่ผิดพลาด คำนวณต่อไปเลยครับ2บวก8เป็น10บวก3เป็น13บวก9เป็น22บวกข้างที่27ได้เลข7ครับบวก8คงที่30ได้เลข0 7กับ0 30ธันวาคมออก02ครับเป็นเลข0ครับที่เข้ามา10ล่างถูกต้อง ดูต่อเนื่องไปเลยครับยังไม่ผิดพลาด2บวก1เป็น3บวก7เป็น10บวก1เป็น11บวก5คงที่เป็น16ได้เลข6บวก8คงที่19ได้เลข9 6กับ9ผลการออกสลากออกอะไรครับ65ครับเป็นเลข6เข้าตำแหน่ง10ล่างถูกต้องไม่มีผิดเพี้ยน งวดที่จะถึงครับทีนี้ครับงวดล่าสุดถูกต้องไปแล้วนะครับ17มกราคม65เลข6เข้าตำแหน่ง10ล่าง มาดูครับว่าเด่นล่าง งวด1กุมภาพันธ์ได้เป็นเลขอะไรครับเราจะได้เป็นเลข5บวก2เป็น7บวก6เป็น13 บวก5ที่ 18 ได้เลข 8 ไปแล้วครับ บวก 8 ของที่ 21 ได้เลข 1 โอเคครับ รู้สึกว่าเลข 8 นี้ผมขอเป็นหลักหน่วยแล้วกันนะครับ มีสิทธิ์นะครับเลข 8 คำนวณได้ดีครับ 8 ได้ 1 อาจจะเป็น 1881 ไปเลยก็ได้ครับ อย่าลืมครับโปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมครับผมเองชี้แนะการคำนวณตามหลักของสถิติครับเพื่อช่วยเป็นแนวทางและใช้ใน ช่วยในการตัดสินใจของท่านนะครับเลือกสูตรที่ชอบสูตรที่ใช่นะครับฉลองตรุษจีนครับมีเงินท่องเที่ยวตรุษจีนซื้อสลากตามความสามารถทางการเงินครับมีความสุขกับความเสี่ยงนะครับ บนพื้นฐานแห่งความสามารถทางการเงินของเรา ด้วยความปรารถนาดีจาก DTV Channel ครับรักและคิดถึงครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้อนรับตรุษจีนสวัสดีครับ